เกาะติด
นี่ก็คือทางบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ข่าว ชุมนุมค่ะ
โดยด้านหน้านะคะ จะมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่คอยยืนเป็นแนวคอย ดูแลทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่เดินขบวนนะคะ รวมไปถึง มีทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบนะคะที่คอยดูแลความปลอดภัย ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในขณะนี้นะคะก็ยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์หรือว่าความวุ่นวายขึ้นนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการเจรจากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยืนยันค่ะว่าจะเดินทางไปให้ถึงทำเนียบรัฐบาลค่ะคุณธนภัทรคะ
คุณชมพูนุชนะคะด้านหลังนะคะถ้าทีมงานเจาะบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกันจะเห็นว่ากลุ่มมวลชนที่นำโดยคณะราษฎร 2563 ได้เปลี่ยนเส้นทางจากเดิมที่ตั้งใจว่าจะใช้เส้นทางถนนราชดำเนินตรงเข้าไปซึ่งจะผ่านทางด้านของลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะคะมีการปักหลักพร้อมกับมวลชนที่มาเฝ้ารอพร้อมกับขบวนรับเสด็จในช่วงเย็นของวันนี้มีการเปลี่ยนเส้นทางเข้าสู่ถนนนครสวรรค์นั่นหมายความว่าสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มมวลชนที่สวมใส่เสื้อสีเหลืองได้นอกจากนี้ยังมีการเจรจากับทางด้านของเจ้าที่ตำรวจชุดปราบจลาจลในการผ่านเข้าไปภายในบริเวณทำเนียบรัฐบาลซึ่งเส้นทางตรงจุดนี้ถ้าหากว่าจากการประเมินของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะจะพบว่าไม่ได้มีการนำพวกแบรีเออร์ลวดหนามหรือว่ารั้วเหล็กกั้นมาวางเหมือนกับว่าขวางทางกลุ่มผู้ชุมนุมเอาไว้นะคะแตกต่างจากถนนราชดำเนินนอกที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการนำรถประจำทางรถของกรุงเทพมหานครรวมถึงแนวกั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งลวดหนามเนี่ยมาวางกั้นมวลชนเอาไว้ตอนนี้ทางด้านของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะคณะราษฎร
14 ตุลา ปี 63
2563 ได้พ้นออกจากพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเมื่อเวลาประมาณบ่าย 2 โมงประมาณบ่าย 2 โมง 45 นาทีนะคะรถเครื่องขยายเสียงหรือว่ารถโมบายของแกนนำคันสุดท้ายได้เคลื่อนพ้นออกจากพื้นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะว่าคุณผู้ชมย้อนกลับไปมีการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ก็คือเรื่องของการยึดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและระบุว่าจะให้เป็นพื้นที่หรือสัญลักษณ์การต่อสู้ของประชาชนค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆล่าสุดนะคะถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวจากอีกจุดหนึ่งก็คือคุณไอซ์สารวัตรกิจพานิชรายงานสดจากบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศที่ทางมวลชนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณกำลังปักหลักอยู่ค่ะเชิญค่ะคุณสารวัตรคะ
ครับคุณผู้ชมฮะจุดที่ผมอยู่ขณะนี้คือที่บริเวณหน้าลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์นะฮะจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำของกปปส.เลือกที่จะมาปักหลักที่จะเฝ้ารอในการรับเสด็จช่วงเย็นในวันนี้ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาฮะก็มีแกนนำของกลุ่ม คณะราษฎร 2563 ได้มีการเคลื่อนขบวนพร้อมกับผู้ชุมนุมผ่านจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมมาดูฝั่งตรงข้ามก่อนนะฮะภาพฝั่งตรงข้ามนี่คือเป็นช่วงกลางๆของขบวนนะฮะซึ่งหัวขบวนเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศตอนนี้ไม่ได้มีการข้ามมาของฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมของคณะราษฎรที่จะข้ามมาฝั่งนี้แต่อย่างใดและฝั่งนู้นก็จะมีการจัดระเบียบโดยเฉพาะกลุ่มที่มาเฝ้ารอรับเสด็จที่สวมเสื้อสีเหลืองกับกลุ่มที่จะเดินขบวนข้ามมานะฮะโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชุดปราบจราจรในการยืนเฝ้า อยู่เป็นจุดๆนะฮะโดยใช้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรึงกำลังตลอดแนวทางเดินขบวนนะฮะส่วน ลุงสุเทพเองนายสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะก็ปักหลักอยู่ที่จุดฝั่งนี้นะฮะนั่งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์ด้วยความสงบพร้อมกับ ทีมงานแล้วก็ กลุ่มประชาชนที่เดินทางสวมเสื้อสีเหลืองมาโดยนายสุเทพเองก็อยู่ในท่าทีที่ค่อนข้างสงบนะฮะไม่ได้มีการตอบโต้แต่อย่างใดเบื้องต้นนะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีเหตุการณ์คล้ายๆว่าฝั่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการมีปากเสียงกันเล็กน้อยก็คือลักษณะคือตะโกนข้ามหากันในระหว่างที่รถของกลุ่มผู้ชุมนุมฝั่งคณะราษฎรเนี่ยผ่านที่จุดนี้กลุ่มประชาชนที่สวมเสื้อสีเหลืองก็มีการตะโกนข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งทำให้สุ่มเสี่ยงที่จะมีการประทะกันแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการระงับเหตุเอาไว้แล้วก็ให้เอารถเครื่องเสียงคันนี้ฮะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นภาพอยู่ ให้เอารถกระจายเสียงคันนี้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจมากระจายตั้งแต่นู่นนะฮะต้นถนนจนกระทั่งมาถึงที่บริเวณด้านหน้าลานพระพรามหาเจษฎาบดินทร์เพื่อที่จะให้ประชาชนที่สวมเสื้อสีเหลืองเดินขึ้นไปอยู่บริเวณฟุตบาทนะฮะให้ขยับขึ้นไปเว้นระยะ1เลนเอาไว้ป้องกันไม่ให้มีการประทะกันเกิดขึ้น ส่วนที่ด้านบนขณะนี้นะฮะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีการเจรจากันระหว่างกลุ่มแกนนำของคณะราษฎร 2563 เพื่อที่จะขอเปิดทางในการเข้าไปในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะขณะนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีรายงานเบื้องต้นเนี่ยก็คืออยู่ระหว่างการเดินเข้าไปที่บริเวณถนนนครสวรรค์นะฮะเพื่อจะ หลีกเลี่ยงการเข้า ที่จะใกล้ชิดเขตพระราชฐานก็คือเข้าถนนราชดำเนินนอกเนื่องจากว่าจุดนั้นมีการตั้งแนวสกัดเอาไว้และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นณขณะนี้ยังไม่ได้มีการประทะกันแต่อย่างใดถึงแม้ว่าจะมีการพูดผ่านเครื่องขยายเสียงของทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีการตะโกนเรียกร้องกันไปทั้งสองฝ่ายนะแต่เจ้าหน้าที่พยายามคุมความสงบอยู่ฮะ
คุณสารวัตรนะคะบรรยากาศที่บริเวณลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ณขณะนี้ถือว่าสงบเรียบร้อยนั่นเป็นเพราะว่าคณะราษฎร 2563 ได้เดินทางคือเคลื่อนขบวนผ่านทาง เลนถนนฝั่งตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นทั้งสองฝากฝั่งถนนจะมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ยืนคุมสถานการณ์อยู่ทั้งสองฝากฝั่งซึ่งขณะเดียวกันคุณผู้ชมปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในวันนี้มุ่งเน้นในเรื่องของการรับมือกับมวลชนสองฝั่งนะคะไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าหรือการปะทะกันเกิดขึ้นซึ่งเจตนาของกลุ่มแกนนำทั้งสองฝากฝั่งนั้นก็คือขอให้การรวมตัวในวันนี้เป็นไปด้วยความสงบช่วงนี้เราจะกลับไปที่คุณชมพูนุช ณ พัทลุงอีกครั้งหนึ่งค่ะสดจากบริเวณถนนนครสวรรค์นะคะซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มมวลชนกำลังเลี่ยงเส้นทางเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะคุณธนพัฒน์คะกลับมาติดตามบรรยากาศของผู้ชุมนุมกันต่อนะคะซึ่งขณะนี้ดิฉันยืนอยู่บริเวณช่วงกลางขบวนนะคะขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมค่ะยังคงเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลจะเห็นได้จากบรรยากาศสดๆด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะซึ่งด้านบริเวณช่วงกลางของขบวนนะคะก็จะมีรถเป็นรถปลาใสย่อยนะคะ นำมวลชนเพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลนะคะระหว่างทางก็จะมีการปราศัยกับเครื่องขยายเสียงนะคะ พร้อมทั้งมีการชู3นิ้วนะคะเพื่อที่จะกดดันให้ทางรัฐบาลนะคะลาออกแล้วก็มีการยุบสภาค่ะ โดยในตอนนี้นะคะจากการสังเกต บริเวณหัวขบวนนะคะ ใกล้จะไปถึงตลาดนางเลิ้งแล้วนะคะอยู่บริเวณด้านหน้านำโดยแกนนำหลักอย่างทางทนายอานนท์นำพารุ้งปนัสยาแล้วก็เพนกวินพาริชชีวรักษ์นะคะที่อยู่บนรถเวทีปราศัยซึ่งเป็นรถโมบายขนาดใหญ่นะคะ นอกจากนี้ค่ะบริเวณโดยรอบนะคะก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนะคะคอยดูแลความปลอดภัยค่ะระหว่างทางนะคะก็จะมีประชาชนบางส่วนที่มายืนรอรับแล้วก็ชู3นิ้วไปด้วยนะคะกับมวลชนที่กำลังเดินเคลื่อนขบวนไปค่ะ ซึ่งกำหนดการในตอนแรกนะคะก็ ระบุว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปทำเนียบรัฐบาลในเวลา 14 นาฬิกาแต่ว่ามีการเลื่อนออกมานะคะเป็นเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ใช้ถนนราชดำเนินกลางนะคะมุ่งหน้าสะพานผ่านฟ้าลีลาศโดยช่วงบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศก็มีแนวกั้นของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ว่ามีการเจรจากันนะคะจนทางเจ้าหน้าที่ยอมปล่อยให้ทางผู้ชุมนุมค่ะเดินผ่านในบริเวณดังกล่าวแต่ว่าต้องมาใช้ถนนนครสวรรค์นะคะซึ่งก็คือจุดที่ทางผู้ชุมนุมกำลังเดินอยู่ในขณะนี้